โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี่ผมชื่อเดิมครับผมกับสีกายครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะในช่วงสามตอนแรกว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกหลังจากที่รับชมนะครับผมโอเคนี่กับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบเอ็ดในช่วงสามตอนแรกเรื่องที่สิบแปดครับผมซีซั่นนี้ก็ บอกเลยนะ ว่าจะเป็นซีซั่นที่ทำลายสถิติอนิเมะซีซั่น winter ที่เราจะมาพูดกันมากที่สุดนะผมเราจะดูกันซิว่าในซีซั่น winter เนี่ยมีเรื่องอะไรต้องเราต้องพูดกันอีกกี่เรื่องนะครับผมโอเค ก็ก่อนที่เราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ใครรู้ชื่อคลิปมาแล้วอาจจะรู้แล้วนะผมว่าเป็นเรื่องอะไรผมอาจจะบอกว่า เสียงมันจะแตกต่างจากคลิปที่ผมถ่ายช่วงสัปดาห์ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะในช่วงซีซั่น winter หรือก่อนจะเป็น เอ็น เอส Dinosaur เนี่ยขอไปนะผมก็คือ เสียงผมอ่ะคือง่ายคือตัวตัวโทรศัพท์ผมพังไปแล้วไอ้ตัวที่ผมอัดเสียงโดยใช้ตัวโทรศัพท์อ่ะมันพังไปแล้วฉะนั้นแบบที่มันเสียงดีอ่ะนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ก็ใช้ตัวของคอมหลังจากนี้เป็นต้นไปผมจะใช้ตัวของคอมในการพูดถึงสามตอนแรกพูดถึงแนะนำอนิเมะพูดถึงการรีวิวหรือพูดถึงการเล็บแชร์หรือพูดถึงคลิปอะไรต่างที่เราอาจจะมาใช้ตัวนี้ในการอัดเสียงแล้วนะครับผมก็ ขออภัยในความไม่สะดวกถ้าเสียงดูอาจจะแปลกหูไปหน่อยนะครับผมขออภัยจริงนะโอเคเรื่องที่เราพูดกันในซีซั่น winter เออสปริงสองพันยี่สิบเอ็ดเข้าไปเรื่องที่สิบแปดแล้วผมก็จะเป็นเรื่องจาก เจ ซี Staff เช่นเดิมผม เจ ซี Staff ซีซั่นนี้พูดไปกี่เรื่องแล้ววะ อันนี้ผมจำไม่ได้จริงขอไปนะผมว่าจำว่า เจ ซี ซีซั่นนี้กี่เรื่องนะผมลืมไปแล้วโอเคเรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวโปรโมทวัฒนธรรมที่ตัวของ เจ ซี Staff รับงานมาโดยมี เอ็น เอช เค World เนี่ยเป็นคนที่รับจ้างให้ตัวของ เจ ซี Staff ทำมาผมผมไม่ชัวร์นะว่า เอ็น เอช เค Work นี่รับจ้างตัวของ เจ ซี Staff มาทำไอ้เมะโปรโมทวัฒนธรรมเรื่องนี้เปล่าแต่บอกเลยนะว่า เป็นเมะโปรโมทวัฒนธรรมที่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็คือการโปรโมทตัวเอ่อการโปรโมทอาชีพเกไมโกะนะผมที่เป็นเกชานะครับผมก็เรื่องนั้นก็มีชื่อว่า Maiko-san Chi no Makanai-san ครับผมหรือชื่อไทยแม่ครัวแห่งบ้านไมโกะครับผมก็แม่ครัวแห่งบ้านไมโกะหรือ Maiko-san Chi no Makanai-san ก็เป็นเมะโปรโมทวัฒนธรรมของเกียวโตนะครับผมที่ เจ ซี Staff ได้มาทำมาแต่ว่าอันนี้พูดก่อนแล้วว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจนะครับผมโอเคก่อนที่เราเข้าสู่เนื้อหาหลักจะมีการพูดด้วยกันอยู่ทั้งหมดสองช่วงนะครับผม ช่วงแรกครับผมอนิเมะเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์ซับไทยครับผมตัวมือครับ เมปโปรโมทวัฒนธรรมมีลิขสิทธิ์ที่ไม่ได้มีแค่ เอ็น เอช เค Work นะครับผมถ้าใครสะดวกดู เอ็น เอช เค Work ก็สามารถไปดูที่นั่นได้มีเว็บไซต์ในการดู หรือไปดู สาม นาทีไมโกะที่ตัวของ เอ็น เอช เค Work ได้นำเสนอมาก็ลองไปดูกันนะผมแต่ว่าตัวของลิขสิทธิ์ที่มีซับไทยผมแนะนำมีที่เดียวครับผมซึ่ง Bilibili เอาเข้ามาด้วยครับผม <laughs> Bilibili เอาเข้ามาด้วยครับผมสุดยอดมากครับผมดีมากดีมากก็ซีซั่นนี้เอาเข้ากันหลายเรื่องมากนะผมก็ขอบคุณมากจริงๆสำหรับ Bilibili Thailand ที่เอาเมโปรโมทและทำชื่อว่า Maiko-san Chi no Makanai-san ที่หรือเรียกว่าครอบครัวบ้านแห่งบ้านไมโกะเนี่ยนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับ Bilibili Thailand ครับผมありがとうございますโอเค ช่วงที่สองครับผมรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะก็จะเป็นรายการที่เรามาวิเคราะห์อนิเมะในแต่ละซีซั่นในแต่ละเรื่องว่ามีดีมีแย่จุดน่าสนใจ มีจุดน่าสนใจในช่วงสามตอนแรกว่าอันนี้เรื่องนี้มีจุดน่าสนใจหรือควรที่จะ drop หรือควรที่จะดูมากแค่ไหนล่ะครับผมโอเคโดยอาจจะมีการ spoil เนื้อหาอย่างแน่นอนฉะนั้นใครยังไม่ดูกันแล้วนะปิดไปก่อนผมเตือนแล้วนะแล้วก็รายการรายการผมไม่ใช่รายการ spoil อันนี้ไม่ใช่รายการผมไม่เหมารวมนะครับผม โอเค เรื่องของความคาดหวังนะอันนี้พูดมาก่อนนะครับผมอนิเมะเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันคืออนิเมะที่อยู่ในซีซั่น winter สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่า เอาตรงคือกว่ามันจะฉายมันคือปลายซีซั่น winter อ่ะผมเลยยกเอาตัวของ เนี่ยไมโกะซังเนี่ยมาอยู่ตัวของสปริงแทนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่ไหนที่มันขึ้นว่า winter นะครับผมโอเค ถามว่าเรื่องความคาดหวังอ่ะผมคาดหวังไหม บอกตรงเลยนะ คือผมอ่ะ ไม่รู้นะว่าในซีซั่น winter มีไมโกะซังมาฉาย <laughs> แล้วผมเอาตรงผมไม่รู้เรื่องเลย winter spring อ่ะกว่าผมเนี่ยจะมารู้เรื่องก็คือผมเลื่อนผ่านดูว่าเฮ้ยเช็คว่าอนิเมะเรื่องนี้เรารีวิวไปยังอนิเมะเรื่องนี้เป็นรีวิวแล้วแล้วผมก็เตะตาเดี๋ยวจากทีซีตาร์เป็นเรื่องแนว ทรี ดี นะผมอันนี้ใช้ ที ดี ซี จี นะไอเรื่องนี้ใช้ ที ดี ซี จี โมเดลคล้ายๆกรณี Hi Score Girl นะผมก็ตามนั้นแหละก็ผมก็เช็คดูปรากฏว่าเฮ้ย ทำไมงานมันโหดจังวะ <laughs> ทำไมงานมันแบบทำไมเป็นงานแบบไม่โปรโมทสถานที่ที่ผม search หาข้อมูลมามันคือเมแบบโปรโมทแล้วทำแต่แบบว่าไอ้ห่าเหมือนงานมัน งานมันดูดีกว่าไอเจซีสตาร์ในซีซั่นไอซีซั่นนี้บางเรื่องอีกนะบอกตรงนะนะผมแล้วก็เดี๋ยวเรื่องต่อไปจะมีการพูดถึงเมเจซีสตาร์เรื่องหนึ่งแล้วหมดเดี๋ยวค่อยพูดกันก็ ถามเรื่องความคาดหวังอะผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นไงมากกว่าแต่ว่าผมคาดหวังว่าไม่ได้ว่าคาดหวังอะไรนะส่วนตัวของผู้กำกับกับคนเขียนบท ตัวเรามาพูดถึงตัวคนเขียนบทก่อนนะครับผมคนเขียนบทก็คือยามาคาวะซุซุมุครับผมก็คือคนที่กำกับเบสเตโกที่ทำเมไอแปลงเพศเป็นไอดอลนะผมก็ตามนั้นแหละแล้วก็ พ่อบ้านสุดเก่าที่ในซีซั่นนี้ที่เป็นเมะที่ขยับเคลื่อนไหวน้อยที่สุดเหมือนแบบ คืออันนี้ผมเข้าใจนะว่าทางผู้เขียนเขาบีบมาแต่ว่า เอามังงะไม่ต้องทำดีกว่า <laughs> อันนั้นผมง่ายๆโอเคก็ตามนั้นนะผมส่วนทุกส่วนเราขออภัยส่วนของผู้กำกับก็คือซูซูกิโยเฮครับผมใครรู้จักคนคนนี้คุณจะรู้ว่าเขาทำเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่าเขาทำเรื่องอะไรครับผมองค์ชายจิตปวดกับน้องเหมียวยิ้มยากครับผมก็คือไอ้นั่นนะเรื่องนั้นแหละนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงคือซอกครับผมก็เมะไอ้จังไรที่มันแบบว่าเอาเอากางเกงในมาคลุมหัวแล้วบอกว่า เอส โอ เอส ซอกซอกนี่เลยแล้วผมไอ้เรื่องซอกเนี่ยแหละแล้วก็เรื่องต่อไปคือโอระเมโลโชหรือร้านหูพยากรณ์อุระลาครับผมเป็นเมะแนว slice of life ของคีร่าแฟรนไชส์ที่เรียกได้ว่าน่าดูอีกนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงคือ Planet Witch ครับผม Planet Witch ที่ฉายในตอนของปี สองพันสิบแปด ที่ทำเดียวกันกับ เจ ซี Staff เหมือนกันใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดก็ High Score Girl ก็ฉายในซีซั่นนั้นด้วยแล้วผม Planet Witch ก็เป็นอนิเมะแนว original ที่เรียกได้ว่า ดีอีกเรื่องหนึ่งที่คนหาดูแล้วผมถ้าพูดถึงตัวของผู้กำกับหรือตัวของ trailer หรือตัวของทีมงานอะไรต่างหรือตัวของจุดประสงค์ของการได้ทำอนิเมะเรื่องเนี้ยผมเลยรู้สึกว่า ผมเลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็ตามนั้นแหละมันเป็นยังไงนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมโอเคมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะคืออันนี้พูดก่อนเลยครับผมว่าผมจะไม่ spoil นะผมอันนี้เฉพาะเรื่องนี้นะเฉพาะไม่กี่เรื่องจริงที่ผมไม่ spoil เพราะว่า เนื้อหาของมันอ่ะมันเป็นแค่เมฟโปรโมทวัฒนธรรมแต่ว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจในตัวของมัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับผม แต่อันนี้ต้องพูดเลยว่าต้องเข้าใจว่ามันเป็นเมะโปรโมทวัฒนธรรมเรื่องของแบบว่าไมโกะที่เรียกว่าอันนี้ถ้าพูดถึงเสริมความรู้หน่อยก็คือตัวของไมโกะอ่ะเป็นไมโกะที่เป็นแบบเป็นเกชาฝึกหัดในเกียวโตนะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเมะโปรโมทสถานที่เกียวโตแล้วก็เป็นเมะโปรโมทวัฒนธรรมเกียวโตที่ตัวของ เอ เอ เค Work รับให้ เจ ซี Star มาทำนะครับผม อ่ะเราพูดถึงตัวของไมโกะก่อนไมโกะเขาเรียกว่าเป็นเกอิชาฝึกหัดถ้าเราดูในตัวของชีวิตจริงที่แบบว่าสามนาทีไมโกะที่ตัวของ เอ เค Work ทำมาจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าตัวของไมโกะต้องรับหน้าที่เหมือนเป็นตัวของเกอิชาฝึกหัดก่อนที่จะกลายเป็นเกอิชาอย่างเป็นทางการก็คือไมโกะเนี่ยจะรับหน้าที่ดูแลเรื่องการจัดแต่งทรงผมการเต้นท่าทางการทำอะไรต่างๆซึ่งเรียกได้ว่าผมรู้สึกแบบว่าคนที่เป็นแบบไมโกะหรือคนเป็นเกอิชาไม่ต้องมีความพยายามขนาดไหนวะในความคิดผมอะซึ่งผมดูในตัวของอนิเมะเขาก็นำเสนอความเป็นแบบว่าเฮ้ยเป็นไมโกะมันเป็นยังไงอะไรต่างๆคือแบบ โอ้ยเห็นใจพวกเขาจริงๆว่าแม่งลำบากมากคือโหดมากอะงานโหดมาก เหมือนแบบว่าไอเดจังกึมอะเหมือนของไอเดจังกึมเดจังกึมของเกาหลีบ้างฮะจำไม่ผิดอะเกาหลีเดียวกันเลยอะคือโหเป็นยากมากครับ แต่งหน้าเอ่ยทรงผมแต่งตัวทำท่าท่าทางการเต้นรำการนั่งการนอนโอ้โห ยุ่งยากมากผมมันดูแบบว่าวัฒนธรรมของการโปรโมทเหมือนเหมือนของไมโกะแบบก่อนที่จะเป็นเกอิชามันต้องเป็นนับหน้าที่หนักขนาดไหนทรงผมมันต้องจัดตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเป็นไมโกะแรกๆแล้วก็ต้องไปนอนก็ต้องทรงก็ต้องยังอยู่เหมือนเดิมนอนก็ต้องนอนหมอนหมอนลักษณะหนึ่งการนอนต้องนอนอีกอย่างหนึ่งการเต้นก็ต้องต้องเต้นแบบนั้นการกินต้องกินแบบนั้นอะไรก็การนั่งต้องนั่งแบบนั้นการเดินต้องเดินอย่างนั้นการแต่งหน้าต้องแต่งอย่างนั้นการแต่งตัวต้องแต่งอย่างนั้นการการพูดก็ต้องพูดอย่างนั้นคือแบบโอ้โห ไมโกะคือแบบ คนที่แม่งเป็นมันสุดยอดมากที่ผมดูอ่ะอันนี้จะมีการพูดถึงเรื่องราวของตัวละครเพื่อนอะไรต่างที่แบบว่าที่เป็นจุดประสงค์คือมันเป็นเม็ดโปรโมทตัวของ ไมโกะและเป็นโปรโมทเออเป็นโปรโมทสถานที่ของโตเกียวโกแต่ว่า ผมมองมีความรู้สึกว่ามันเป็นเมที่ไม่ได้รู้สึกว่ามีการโปรโมทตัวของไมโกะมากเท่าตอนที่สองเพราะว่ามันคือเรื่องเล่าของการที่เรียกว่าเป็นแนว slice of life คือแบบว่าในแต่ละฉากใช่ไหมถ้าเล่าเป็นแต่ละตอนก็คือตอนหนึ่งสี่ตอนมั้งหรือตอนหนึ่งสามตอนมันจะเป็นกรณีครับผมคือแล้วเรื่องราวแต่ละตอนว่าตอนนี้มีเรื่องราวของการไมโกะเรื่องราวของไอตัวละครเรื่องราวของไมโกะเรื่องราวของแบบว่าบ้านทำอาหารเรื่องราวของอ่ะเราพูดถึงตัวละครแบบตัวละครมีสองตัวละครนั่นคือตัวของโยชิกิคิโยะที่เป็นแม่ครัวอายุสิบหกปีที่เป็นเพื่อนของอาไรซูมิเระที่ตอนนี้อาไรซูมิเระกำลังจะเป็นตัวของเกเออไมโกะฝึกหัดนะผมซึ่งอันนี้ต้องพูดก่อนเลยว่าตัวของไมโกะฝึกหัดเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อด้วยนะผมต้องเขาต้องมีชื่อตั้งเพราะว่าถ้าเรารับมันเรื่องนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อเพราะว่านั่นจะเป็นวัฒนธรรมของทางญี่ปุ่นเขานะผมอันนี้เราก็ต้องหาข้อมูลถ้าใครอยากแบบว่ารู้ข้อมูลผมอาจจะให้ไปกรุณาไป search หาข้อมูลดูทั้งอังกฤษและภาษาไทยซึ่งภาษาไทยอาจจะมีข้อมูลที่มีครบมากแต่เราก็ต้องลองหาข้อมูลดูว่าตัวของไมโกะกับเกชามีลักษณะอะไรต่างๆไงอ่ะผมก็แนะนำว่าให้ไปลองศึกษาดูอะไรประมาณนั้นนะครับผม ส่วนเรื่องที่ผมบอกว่าให้ผมอยากให้พูดข้อมูลให้ฟัง แต่ผมทำคลิปมาก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่ว่าแล้วกันใครอยากให้ผมทำข้อมูลให้ผมจะพูดมาได้นะผมก็จะมีเรื่องราวของสามนาทีไมโกะที่ เอ็น เอ เค Work ทำเรื่องราวของไมโกะว่าไมโกะต้องเป็นยังไงหรืออะไรก็อะไรก็ตามที่ ถ้าอยากให้ผมพูดก็ บอกบอกก็ได้อันนี้ผมไม่ว่าอะไรนะผมโอเค ถามว่าเรื่องเนี้ย เป็นเมะโปรโมทวัฒนธรรมที่ดีไหม มันก็ธรรมดาถามว่ามันมันโปรโมทวัฒนธรรมไหมมันก็โปรโมทนิดนึงแต่ถามว่ามันมันเป็นอนิเมะที่เป็นเรื่องราวความสบายเรื่องเปิดที่มีเรื่องราวการ การเป็นระหว่างเพื่อนหรือเรื่องราวการทำอาหารหรือเรื่องราวการเป็นไมโกะที่เรื่องรู้สึกว่า มันธรรมดาแต่ว่ามันมันธรรมดาเลยแหละนะครับผมแล้วก็มันต้องบอกตรงว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจถึงแม้ว่ามันจะออกทรงน่าเบื่ออันนี้ต้องบอกตรงมันออกทรงน่าเบื่อเพราะว่าต้องเอาง่ายๆครับผมคำพูดง่ายๆของผมก็คือมันเป็นเมโปรโมทวัฒนธรรมที่ มันไม่ค่อยมีอะไรมากเอาตรงนะผมถ้ามันกรณีเดียวกันคือไอซอมบี้เดซากะซึ่งซอมบี้เดซากะมันคือเรื่องราวความเป็นโปรโมทซากะที่มันมีเรื่องราวของตัวมันเองแต่ว่าตัวของครอบครัวบ้านไมโกะมันมีเรื่องราวแค่ว่ามีเรื่องราวความระหว่างเพื่อนเรื่องราวของการเป็นเป็นไมโกะเรื่องราวของการแบบว่าทำอาหารอะไรต่างๆที่มันมีเรื่องของความเป็นชีวิตเรื่อยเปื่อยที่ มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจซึ่งยอมรับว่าคำพูดของพูดของผมก็คือมันเป็นเมโปรโมทวัฒนธรรมเนี่ยมันก็ยังพูดต่อๆไปว่า มันไม่ใช่เมที่ดีแต่มันเป็นเมที่ธรรมดาแต่ว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับผมอันนี้ต้องยอมรับเลยมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นแบบว่าเรื่องราวกันระหว่างเพื่อนเรื่องราวของตัวของซูมาเระที่เป็นตอนนี้เป็นไมโกะแล้วต้องการที่จะเป็นยังไงเรามารู้ว่าตัวของซูมิเระเนี่ยมีเป้าหมายที่ต้องการไมไมโกะเพื่ออะไรมีเป้าหมายว่าเราจะมาดูว่าตัวของชีวิตของซูมิเระที่เป็นไมโกะแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปจะมีเรื่องราวหรือว่าการเอาตัวรอดในการชีวิตเป็นไมโกะเรื่องราวของตัวคิโยที่เป็นแมคโครเรื่องราวของการเป็นระหว่างเพื่อนเรื่องราวของการทำอาหารเรื่องราวของการใช้ชีวิตประจำวันเรื่องราวของระหว่างครอบครัวที่ผมพูดเลยนะ มีอะไรที่น่าสนใจถึงแม้เราจะเรียกได้ว่าเป็นเมโปรโมทวัฒนธรรมแต่ว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจแล้วก็ต้องพูดเลยว่า เจ ซี Staff ทำเรื่องแบบนี้ถนัดแล้วก็ขอบอกเลยว่า เจ ซี Staff ทำเรื่องนี้โอเคนะ นะครับผมอันนี้ต้องยอมรับเลย เจ ซี Staff อันนี้ต้องยอมรับเลยว่า เจ ซี Staff อ่ะถ้าเราพูดกันโดยรวมทั้งหมดอ่ะ เจ ซี Staff จะมีเรื่องที่มันน่าด่านะครับผมอันนี้ต้องบอกตรงน่าด่าหลายซีซั่นมากแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าทุกๆปีอ่ะผลงานของ เจ ซี Staff มันจะมีสักเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ดีของ เจ ซี Staff อย่างเช่นปีที่แล้วมีเรื่องอะไรเรียวกันทีอีกปีนู้นก็จะเป็นมาจิคาโดมาสกุแล้วก็อีกปีนู้นก็จะมีอะไรซึ่ง เจ ซี Staff High Score Girl High Score Girl อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าไอ้มาจิคาโดมาสกุหรือแบบเรื่องราวของแบบตัวอะไรเรียวกันทีอะไรต่างซึ่งผลงานของ เจ ซี Staff แบบทุกๆปีต้องมีผลงานอะไรดีสักเรื่องหนึ่งที่แบบว่า เจ ซี Staff เจ๋งและหมอนี่ต้องบอกอย่างเลยว่า เจ ซี Staff เป็นเมที่เก่าแก่อาจจะมีเรื่องของการแบบทำให้ห่วยเรื่องของงานเผาเรื่องของอะไรต่างแต่ต้องยอมรับว่ามุมมองของการเป็น เจ ซี Staff ยังมีเรื่องดีๆให้ฟังมากถึงแม้เรื่องแบบว่าอนิเมะที่มันน่าด่ามันจะเยอะแยะก็ตามทีเถอะนะนะผมแต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องดีๆที่มันแบบว่า เจ ซี Staff เป็นตัวที่แบบว่าทำเรื่องนี้เก่งและทำเรื่องนี้ดีนะผมก็จะมีบางจุดเหมือนกันแหละโอเคก็จบเอาง่ายๆนะผมก็ให้เราพูดกันง่ายๆคือแม่ครัวแห่งบ้านไมโกะหรือ Maiko-san Chi no Makanai-san เนี่ย เป็นเรื่องราวของการเป็นเมะโปรโมทวัฒนธรรมโปรโมทเกชาโปรโมทไมโกะที่เรื่องราวของเกียวโตโปรโมทเกียวโตโปรโมทสถานที่ที่มีเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวระหว่างเพื่อนเรื่องราวของตัวของแม่ครัวที่เป็นแม่ครัวที่อยู่บ้านที่ตัวของไมโกะเป็นคนที่ต้องทำอาหารให้เพื่อไมโกะหรือตัวของซูเมเระที่เรามาดูกันว่าเป้าหมายของซูเมเระที่เป็นไมโกะเขาต้องการเป็นยังไงหรือแบบว่าการใช้ชีวิตว่าซูเมเระจะสามารถการเป็นไมโกะอย่างเป็นเกชาอย่างเป็นทางการได้หรือไม่เราก็ต้องมาติดตามกันเรื่องราวของความสัมพันธ์เรื่องราวของมิตรภาพเรื่องราวของชีวิตประจำวันที่นำเสนอในตัวของเมโปรโมทวัฒนธรรมที่ชื่อ Maiko-san Chinomakanai-san นะครับบอกว่าตามง่ายๆนะโอเคก็เรามาพูดถึงเรื่องของแอนิเมชันแล้วก็ซับประกอบนะผม เอาด้าน sound ประกอบก่อนนะผมงานพากย์โอเคงานพากย์ผมชอบไอตัวของพากย์ตัวของแม่ครัวพากย์ตัวซูมาไลนะเพราะว่าเขาต้องพากย์เสียงตัวของไอภาษาของเกียวโตอ่ะนะครับผม นั่นแหละนะผมก็เลยผมรู้สึกว่าเออ เขาก็พยายามดีในการพากย์ภาษาของตัวเกียวเกียวโตเพราะว่าสำเนียงมันจะต่างกันไงถ้าจำไม่ผิดนะครับผมส่วนเรื่องของเพลงเปิดปิดเรื่องนี้ไม่มีเพลงเปิดปิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็ไม่เอามาพูดเยอะส่วนเรื่องสาวประกอบสาวประกอบความเป็น slice of life ได้ดีนะผมอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับผมส่วนเรื่องของแอนิเมชัน แอนิเมชันจะใช้งานสไตล์เดียวกันกับ High Score Girl คือ ขอไปนะผม ที ดี ซี จี ปน ทู ดี ซี จี ที่ ทู ดี นะผมก็ ที ดี ซี จี ปนปน ทู ดี ที่เรียกได้ว่างานดีนะผมไม่ไม่ร่วงนะงานเรื่องนี้ไม่ร่วงเลยเพราะว่าถ้าเราดูจากงานตัวของไมโกะอ่ะทำดีมากเลยนะงานลักษณะท่าทางตัวไมโกะนาน art style ที่แบบว่าเล่าเรื่องถึงไอ้วัฒนธรรมแล้วเรื่องของตอนที่สองที่แบบว่านำเสนอได้ดีนี่ต้องยอมรับเลยว่าเรื่องของแอนิเมชันไม่ร่วงนะถึงแม้จะเป็นงานที่เป็น ที ดี ซี จี บน ทู ดี ซี จี ที่ใครหลายคนไม่ชอบก็ตามนะครับผมแต่เรียกได้ว่างานดีนะครับผมโอเคเรามาสรุปคะแนนย่อๆของสามตอนแรกของ Maiko-san Chi no Makanai-san ครับผม Maiko-san Chi no Makanai-san หรือแม่แม่ครัวแห่งบ้านไมโกะเนี่ยเอาง่ายครับผมมันคือเมะโปรโมทวัฒนธรรมโปรโมทเกียวโตที่เรียกได้ว่ามีอะไรน่าสนใจมากกว่าเป็นเมะวัฒนธรรมมีเรื่องราวของการการเป็นไมโกะเรื่องราวของการใช้ชีวิตประจำวันเรื่องราวของมิตรภาพเรื่องราวของอะไรต่างที่มีชีวิตเรื่อยเปื่อยถึงแม้อาจจะมีความน่าเบื่อที่เป็นแมน slice of life หรือความเป็นเมะโปรโมทวัฒนธรรมแต่ต้องยอมรับว่าเรื่องเนี้ยมีอะไรที่น่าติดตามจริงแต่เขาบอกเลยนะ เรื่องนี้อาจจะได้รีวิวปีหน้า <laughs> ผมเพราะว่าถ้าเรามันไม่ได้ฉายต่อเนื่องกันนะคือมันฉายน่าจะเดือนละตอนนะครับผมก็เดือนตอนที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเดือนพฤษภานะผมผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้รีวิวเรื่องนี้ตอนไหนนะผมก็ตามนั้นแหละครับผมสามสามตอนแรกว่าเรามาพูดเรื่องเนี้ยเสร็จแล้วรีวิวเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายในซีซั่นสปริงนะผมก็ตามนั้นแหละเพราะว่ากว่าจะจบปีหน้าเลยมั้งนะผมก็รอดูกันว่า จะเป็นไงต่อไปนะผมอีกปีหน้าเจอกันนะผมจะกลับมา Maiko-san Makanai-san คะแนนที่ผมใช้สามตอนแรกนะผมอีกหลายปีกว่าได้เจอกันอีกคะแนนนี้นะครับผมก็คือ หกครับ หกคะแนนครับจริงครับผมหกคะแนนครับเรื่องนี้มีอะไรพิเศษกว่าที่คนคิดถึงแม้มันจะเป็นแบบหมวดวัฒนธรรมแต่มีความพิเศษกว่าที่คุณคิดเรื่องราวของการเป็นเกย์ไมโกะเรื่องราวของ การเป็น เมชีวิตประจำวันที่เป็นเมโปรโมทวัฒนธรรมโปรโมทเกียวโตที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจซึ่งผมก็แนะนำให้ดูนะครับผมสามตอนแรกถึงแม้อาจจะมีความน่าเบื่อไปบ้างเลยในเรื่องราวที่แบบว่าไม่ค่อยมีมากแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเมโปรโมทวัฒนธรรมที่มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดครับผมแค่นั้นนะครับง่ายๆโอเคหกเต็มสิบครับผมก็จบแล้วสำหรับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบเจ็ดกับรายการสารตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากรายการอื่นๆจะชอบผมด้วย กับอนิเมะที่เราจะพูดกันในซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบเอ็ดเรื่องที่สิบเก้าจะเป็นไงก็ต้องรอดูกันครับผมโอเคสวัสดีก็ต่อไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ